อ้าว
เอามานะ พี่มีแค่บดพี่ต้องการกลางล่าง
ผมนึกว่าพี่มีครบทุกอย่างแล้วนะเนี่ยพี่
อย่า
ไล่แทนที่มันบอกว่าพี่เขาจะเปิดสองตู้นี่ไหน
ปืนกูมาก่อนเลยเวนเอ้ย
แล้วอันไหนคือเปิดสองตู้ตู้ไหนกับตู้ไหนไอ้แทน
ปืนซ้ำแม่ง
เนี่ยพี่ภูก็จะเปิดแฮกซอกับอีกตู้หนึ่งอะไรนะพี่
Turgenev เอ้ยไม่ใช่ไอ้ Turgenev กับเลเวนโอ้
อ่า อ่า
แม่งได้อาวุธหงเบ้งมาอีกโอ้โห
Turgenev คืออันไหน
แต่กันนี้ก็เนี่ยที่เปิดอยู่เนี่ย
เฮ้ยได้แล้วปานอะไรไม่รู้
อ้าว แล้วแฮกซอ
โอ้โหปานหงเบ้ง
แล้วแฮกซอคืออะไรแฮกซอคืออาวุธไม่ใช่เหรอ
แฮกซอคือชื่อตัวละคร
หรือว่าตัว ก็คือเปิดตัวละครด้วยใช่ไหมแล้วก็เปิดอาวุธของมันใช่ไหม
ไม่แฮกซอพี่ภูเขามีอยู่แล้วเขาจะเปิดแค่ ไอ้นี่
ปาน
เฮ้ย
ซิกมา
ปาน
เฮ้ยมาแล้วว่ะ ปานไหนวะเนี่ย
ล่าง
ล่างเหรอเฮ้ยล่างก็โอเคแล้วตอนเนี้ยคืออุ่นใจละขอกลางอีกอันหนึ่ง
แล้วพี่มี
ขอกลางอีกอันเดียว
นะเมื่อกี้ป่ะน่ะ
ไม่มียังไม่มีไม่มี
เฮ้ยไม่ได้ปืนอาวุธ
นี่ไงเนี่ย
ไม่มี
อีกแล้วอ่ะเป็นไรวะกับอาวุธเนี่ยตู้นี้แม่ง
ทำไมผมไม่มีแบบนี้เลยวะทำไมผมไม่ได้อาวุธบ้างเลยวะ
อันหนึ่ง เดี๋ยวไปลงไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เลเวนต่อก่อน
เอาพี่เปิดเลเวลด้วยเหรอ
เอาเลยล่ะ
พี่เปิดด้วยเหรอ
เปิดดิไป ปั๊บ
เฮ้ย
แค่นี้สองตู้เนี่ยยืน
นี่อาวุธแรกเลย
อะไรมันจะออกง่ายแล้วดูกูดีกว่าอาวุธจะมา30
เฮ้ยของพี่ ขอแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวปาน3อันมาละตัวเนี้ย
ฝันพี่จะได้เจอแบบไอ้แฟนเนี่ยเนี่ยพี่เห็นเมื่อกี้ปะ
แม่งดาบวะ <laughs> ดาบใหม่
นี่ไงพี่ดาบที่พี่บอกว่าหายากเนี่ย
ใช่เพราะไม่มีใครเปิดกัน
ผมมีสองเล่ม double เล่ม double
โอ้โหแม่งเอ้ย
<laughs> เฮ้ยคืออะไรอ่ะหอกว่าพี่หรืออะไรอ่ะ
เออเอามาให้ผมดิพี่
อาวุธของไอ
ผมอยากได้อ่ะ
ของเดลต้า
อาวุธของไอ้นี่เดลต้า
เดลต้าคือตัวไหน
โรซาเลียล่างที่มันรวมกัน
โลซาเลียอ๋อ
เฮ้ยพี่แม่งโคตรรวยอาวุธเลยไว้รอบเนี้ยอาวุธกระเจิงหมดเลยกู
เอ้ย ผม10 โลมีอาวุธสองชิ้น
เฮ้ยปาน
เมื่อกี้ไงปาน
นะพี่
ได้แล้ว
ตายละหนึ่ง
ได้ล่าง
มีสองแล้วพี่ได้สองแล้ว ขาดสองทำไมวะเขาได้ล่างก่อนกันตลอดผมขาดล่างอันเดียว
โอ้โหอาวุธอีกอันหนึ่งเยี่ยมเลย
ทำไมทำไมผมไม่ได้อาวุธซ้ำบ้างวะผมอยากเอาไว้ให้พี่
แม่งโคตรรวยอาวุธเลยเว้ยรอบเนี้ยแย่ว่ะ
สุดท้ายก็ไปลงที่การันตี
เย้
อ้าวซ้ำ
เฮ้ยซ้
What the fuck
มีเพื่อนซ้ำแล้ว พี่อย่างน้อยพี่อย่างน้อยพี่ก็ไม่ได้ไอ้นี่นะพี่
เฮ้ย
พี่ก็ไม่ได้ไอ้ลุง limited นั่นนะพี่
ลง limited
ำ
<laughs>
<laughs>
พูดอย่างนี้แทนกำหมัด
exclusive เฉพาะไอ้แทนนะพี่ มันคือ exclusive เฉพาะไอ้แทนนะพี่ ผมกดจนมาขนาดนี้ผมยังไม่เจอสักลุงหนึ่งเลยนะพี่
โอ้โห
เฮ้ยได้บนไงพี่
เฮ้ยมาแล้วหนึ่งนี่ไงพี่ ได้เหมือนผมเลยเนี่ยไอ้ใบเนี้ยเอ้ยผมไม่ได้นี้ด้วยดีกว่ามีเป็นฮุกผมไม่ได้นี่หว่า
ได้ดีเป็นหกด้วย
ขาดอีกแค่หนึ่ง
ก็การันตีไปอีกหนึ่งรอบสิพี่รออะไร
เออ นั่นแหละ
มาเปล่า อืม
ไม่เห็นวีแวว
ไม่มา <laughs> อุ้ย
ไม่มีเลยแม่งไอ้ปานเซรี
นั่นมันไม่ใช่เหรอ เรียบร้อยการันตีนี่ไง12เหมือนผมเลยไอ้เหี้ย
อันหนึ่ง ทีละหนึ่งก่อนแล้วกันนะงั้นนะ
เนี่ยผม12ก็เหลือ8อ่ะผมไม่ออกอ่ะไอสัตว์โคตรเหี้ยเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยหรือถ้าพี่ออกนะไอสัตว์เดี๋ยวก่อนมึงเขาเยอะ ผมเจอส่งเมลไปด่า เป็นเกมที่กดเดียวโลอึดอัดกว่าเกมชินในเกมเนี้ยมันช้า
ใช่เจโลช้านิดนึง เฮ้ยมาก่อน
โอ้โห ไรคือเหี้ยอะไรคือเหี้ยอะไรของผมยังไม่มาวะ
เรียบร้อยสบายเลย เฮ้ย โอเค
อะไร
เปล่าไม่เป็นไร
ครบแล้วพี่ โอ้โหผมมีกลางสองอันนะเนี่ย
นี่ครบแล้วใช่ไหมพี่เก็บมาพี่
ครบแล้ว
ครบแล้วพี่
เก็บแล้วใช่ไหม
ครบแล้วพี่
ไป
ไปต่อ
ไปเปิดปานแฮกซอต่อ
เอาพี่เหลือ4,000เพชรนะ
ทีละทีนะ
อย่าบอกอย่าบอกพี่จะดีดนิ้วขึ้นมาอีก
ขอกลางเลย กลาง
มันมีการันตีเหรอพี่
กลาง ไม่มีอ่ะ กลาง
<laughs>
โอ้โห
บน
บน
หาย
เอาพี่มีบนแล้วเหรอ
มีแล้ว อ๋อคราวหน้าแล้วกันแฮกซอ ฉันหาเธอไม่ครบ
อะไรกันนี่ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
นี่ไงพี่
ไม่เอา
เอาสามสาม
ยังไม่เปิด
เฮ้ย
หมดแล้ว
ออกออก เชื่อเชื่อแทนออก
นั่นไง
ออก
<laughs> โคตรยุเลยเหี้ย
ดูแป๊บนึงขอดูประวัติกัน
ออก
1 2 3 4เดี๋ยวเปิดดีหกแล้วกัน
ออกออกไว้น่ารักอ่ะ อีกอะ จะได้10พอดีอะ
1ถึง6ป่าวะเนี่ยลืมดูเพชร 2
ถึงแหละ1,700นะ
ไม่เคยตั้งใจดูอะไรเท่านี้มาก่อน
ออก ไม่ออกม่วงนะแต่ไม่ใช่
4
เป็นเกมที่แบบลุ้นกาชาไม่มันอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม
ว้าว
คือมันมีอยู่แค่สองสีเนี่ย
อันต่อไปม่วงแล้ว เรียบร้อย เฮ้ยปาดได้
อุ้ย
แม่งเอ้ยล่าง
ล่าง
ล่าง
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยไปลงบ่อรอบหน้าแล้วกันถือว่าเสร็จแล้ว
ลงบ่อ
เอาไปลงบ่อแต่รอบนี้แปลกไว้ไม่ได้กุญแจสวรรค์แต่ดีละไม่ได้อะ
มัน พี่
ฮะ
เท่าไหร่นะ
今日の任務は全部クリア。
20,000 เพชรมันหมดไว